ตอนนั้นมากับลูกว่าเห็นอาจารย์แปะน้ำตาไหล เราไม่คิดว่าเราจะได้เข้ามาเจอกับตัวของเราเองอ่ะตอนกี้ที่นั่นแปะตรงนี้รู้สึกว่าเราแบบวูบเลยอ่ะวูบแล้วขนลุกเลยอ่ะมาบ่อย แต่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาถึงนี่ เพราะปกติจะมากับลูกๆ ใช้เวลานานมากกว่าจะได้เข้าถึง พอดีวันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าตั้งใจมาก อยากมา ก็เลยมาแล้วได้เจอก็เลยแบบน้ำตาไหล <laughs> ชอบ คือเราค้าขายอยากเอาดวงไงแต่ถามว่าการพนันไม่เล่น เอาเรื่องกำลังใจ ก็คือคนเห็นใครรักเมตตา คือนับถือมานานมาก แต่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาในนี้ คนเยอะ คนเยอะมาก ดีดีอ่ะดีใจ ตอนนั้นมากับลูกว่าเห็นอาจารย์แปะน้ำตาไหล เราไม่คิดว่าเราจะได้เข้ามาเจอกับตัวของเราเองอ่ะตอนกี้ที่นั่นแปะตรงนี้รู้สึกว่าเราแบบวูบเลยอ่ะวูบแล้วขนลุกเลยอ่ะเรื่องกำลังใจกับเรื่องค้าขายแต่เมตตามหานิยมเด
จริงๆแล้วลงยันต์หลังมือไม่ได้ลงทุกวันก็คืออาทิตย์นี้วันไหนอาทิตย์หน้าวันไหนอันนี้ก็ต้องดูในเฟซของวัดสว่างอารมณ์ถ้าใครจะมาลงยันต์หลังมือเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมาก็บ่ายโมงเป็นการเปิดโชครับทรัพย์เปิดทรัพย์รับโชคก็เป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคลเนาะก็เรียนเชิญทุกท่านนะเมื่อเข้าพิธีแล้วท่านจะประสบความสำเร็จปรารถนาอะไรอะไรขอให้ฉลุยฉลุยฉลุยแลนสไลด์รวยรวยไม่มีเหตุผลเจริญพร